เฮาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนครับผม เพื่อที่จะบ่ให้ ต้นกล้วยปลูกใหม่ของเฮาเนาะครับ โยก เฮ็ดให้เขาติดสาเนาะครับผม โยกปั๊บทันทีขึ้นมานี่ คือ ต้นกล้วยของเฮาเนาะครับ ก็สิติดสาครับผม เพราะฉะนั้นเนาะครับ หนานี่ยิ่งเป็น หนาฝนอยู่แล้วนะครับ การปลูกกล้วยก็ต้อง หมั่นคงครับผมอย่าให้โค่นกล้วย ของเฮาเนาะครับ โยกได้ หลวมเนาะครับผม เหยียบกดดินให้แน่นครับผม ขอระวังของการปลูก ปลูกกล้วยหน้าฝนเนาะครับ จักน้อยก็มีลมมีฝน มีพายุเข้ามาเนาะครับผม เฮ็ดให้ โค่นกล้วยของเฮาเนาะครับ โยกหลวมได้เนาะครับผม หลังจากที่เฮาเอา จอบเนาะครับ ขุดเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิใส่ เสียมครับเพื่อนๆเซาะ ลงไปตรง โค่นเขาเนาะครับ เพื่อที่ จะเฮ็ดให้เฮานั่น งัดขึ้นแบบง่ายๆเนาะครับผม นี่ครับผมเฮาเซาะด้านล่างเขาก่อนครับ หลังจากที่เฮาเซาะเรียบร้อยแล้วเนาะครับเพื่อน ให้ จัก รอบๆโค่นต้นเลยนะครับ นี่ครับเฮาจักรอบๆโค่นต้นครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเนาะครับเฮางัดขึ้นครับผม นั่นครับ นี่ครับ แค่นี้เนาะครับผมเพื่อน เฮาก็สิได้ หน่อกล้วย ที่ มีดินออบโอบ มีดินโอบรอบต้นเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับผม สาเหตุที่เฮา เหลือดินไว้เนาะครับเพื่อน พอเวลาเฮาเอาไปปลูกใหม่นี่ครับ รากเขาก็สิ ติดง่ายเฮ็ดให้ลำต้นของเขานะครับ ฟื้นตัวได้เร็วครับผมเพื่อน ตอนนี้เลยมาขุดเอาหน่อกล้วยเนาะครับ ไปปลูกกับผม ซอๆด้านล่างออกได้ครับเพื่อนเฮาสิ ได้ขุดง่ายเนาะครับเฮาซอ ซอด้านล่างออกครับผม นี่ครับผม ด้านล่างยุก เราเราโค่นเขาเนี่ยเนาะครับ ซอออกครับผม วันนี้เฮาสิได้เฮ็ดง่ายเนาะครับ วันนี้เฮาเอา เสียมจักรอบๆเด้อครับผม รอบๆเลยครับเฮาเอาเสียมจัก รอบๆนิดนึง วันนี้งัดออกครับผม งัดง่ายครับวันนี้ แบบนี้นะครับเอาออกครับผมเพื่อนๆนี่ครับผม แบบนี้เขามาเอาอีกหน่อหนึ่งเนาะครับผม ครับ พอเฮาสิใส่เสียมจัก ขอบ ด้านล่างของเขาเลยครับ เป็นเฮา เอาออกเรื่อยๆเลยครับเอาออกไปให้ ได้มากที่สุดครับผม หลังจากนั้นเฮาก็ มาสับอ้อมต้นของเขาเนาะครับผม สับอ้อมต้นของเขา เพื่อที่จะให้เฮางัดง่ายครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ แค่นี้เนาะครับเพื่อนๆ แล้วเฮาก็สิได้ หน่อกล้วย ที่มีรากแล้วก็ ดินโอบเนาะครับผม รอบโคนต้นของเขามากครับผม สาเหตุที่เฮาเฮ็ดแบบนี้เด้อครับเพื่อน เพื่อที่จะให้ รากของเขา ติดง่ายแล้วก็กับ ลำต้นของเขาเนาะครับ ฟื้นตัวได้เร็วฟื้นตัวได้ดีครับผมเพราะว่าเฮามี ทั้งรากแล้วก็ ดินโอบรอบต้นเนาะครับเพื่อน นี่ครับ หลังจากที่เฮาเนาะครับเพื่อน อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อน กบโค่นของเขา ให้ไว้เหมือนเดิมครับผมเพื่อที่เฮาสิให้ หน่อกล้วยกับต้นกล้วยที่เหลือเนาะครับผม ให้เขาฟื้นตัวได้เร็วพักฟื้นตัวได้ดีครับผม นี่ครับเฮามากบโค่นไว้เหมือนเดิมครับ ไว้ครับผม เพื่อที่จะให้เขา พักฟื้นตัว ได้ดีครับผม นี่ครับเราก็ เหยียบลงให้แน่นเลยนะครับเพื่อน ทางนี้เนาะครับมีหน่อกล้วย ต้นกล้วย ที่เหลือเนาะครับเพื่อน เราก็ต้องกบโค่นไว้เหมือนเดิมครับผมเพื่อที่จะให้ลำต้น ที่เหลือเนาะครับ ฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็ติดง่ายครับเพื่อน นี่ครับ หลังจากที่เรา ขุดหน่อกล้วยออกแล้วเนาะครับ ห้ามลืมครับผม เพราะว่าเราต้องกบโค่นไว้เหมือนเดิมครับ เฮ็ดให้ หน่อกล้วยกับต้นกล้วย ที่เหลือของเราเนี่ยเนาะครับ ฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็ติดง่ายครับผม แล้วก็เหยียบลงให้แน่นเลยครับเพื่อน เหยียบลงให้แน่นเลยครับ นะครับ ปัดขนมกบโค่นไว้ เหมือนเดิมครับผม หลังจากที่เฮ้าขุด หน่อกล้วยออกไปแล้วเนาะครับเพื่อนๆ เพื่อที่นำไป ขยายพันธุ์เนาะครับ ให้เพื่อนๆ กบโค่นไว้เหมือนเดิมครับ เพื่อที่จะให้หน่อกล้วย หรือต้นกล้วย ที่เหลืออยู่นี่เนาะครับ ให้เขาพักฟื้นตัว แล้วก็ติดง่ายครับผม ห้ามเริ่มเป็นเด็ดขาดเลยเด้อครับเพื่อนหลังจากที่เฮาขุด หน่อกล้วยออกไปแล้วครับผม นี่ครับกบโค่นไว้ให้แน่นเหมือนเดิมครับ เหยียบลงให้แน่นครับผม นี่ครับ เหยียบลงให้แน่นเลยครับผม มาเข้าไปขยายพันธุ์ต่อครับผมมาเลย เนาะครับไป ขยายพันธุ์ต่อครับผม ตอนนี้เราก็สินำ หน่อกล้วย ที่ขุดแล้วเนาะครับ เอาไปไว้ขอบหลุมก่อนครับนี่เนาะครับเพื่อนๆ หลังจาก นำหน่อกล้วย มาไว้ข้างหลุมเรียบร้อยแล้วเนาะครับเพื่อนๆ เฮาก็สิรองพื้นด้วยแกลบครับผมเพื่อที่จะให้ ดินรอบขอบหลุมของเขานะครับมีความร่วนซุยครับผม มาครับ เขามาโรยแกลบไว้ครับผม นี่ครับผมเอามาโรยแกลบไว้บางๆเลยครับ นี่นะครับเขาโรยไปรอบๆหลุมเลยได้ครับเพื่อน นี่ครับผมเขาใส่แกลบเนาะครับผม รองพื้นเพิ่มเติมเนาะครับผม หลังจากที่เฮา นำ หน่อกล้วย มาปลูกเนาะครับผม บัดนี้เฮาก็สิเอา แกลบเนาะครับ มาโรย รอบๆขอบหลุมเนาะครับผมเพื่อที่จะให้ ดินขอบหลุมของเฮานี่เนาะครับ มีความร่วนซุยครับผม เฮ็ดให้ ต้นกล้วยของเฮานี่เนาะครับ ติดง่ายแล้วก็โตไวเหมือนกันครับเพื่อนๆ ครับ หลังจากที่เฮาเนาะครับเพื่อน โรยแกบรอบขอบหลุมของเฮาแล้วเนาะครับเพื่อน บัดนี้เฮาก็สิมาปลูกกันเนาะครับ นำแกบมาโรยไว้เลยครับผม เพื่อรองพื้นเขา บวกกับ โรยฝุ่นเนาะครับ บางๆครับผม จะเฮ็ดให้พื้นดินเนาะครับโดยรอบขอบหลุม ต้นกล้วยของเฮานี่เนาะครับ มีความร่วนซุยครับผมแล้วก็เฮ็ดให้ ต้นกล้วยของเฮานะครับ ติดง่ายโตไวครับผม มาครับเข้ามาปลูกกันเลยครับเพื่อน วันนี้หลังจากที่เรากดดินลงแล้วนะครับผม เหยียบให้แน่นครับเพื่อน เหยียบให้แน่นครับ นี่ครับ มาครับมาปลูกอีกเลยครับ นี่ครับผม วันนี้เขามาตั้งกล้วยไว้แน่นๆเลยนะครับ ปึ๊บวันนี้เขามา มาคำเขามาขวดดินลงครับ นี่ครับผม วันนี้เขามาขวดดินลงครับผม โดยรอบขอบโคนต้นของเขานะครับ ครับผม เอามาเอา หน่อกล้วยหรือต้นกล้วยของเฮานี่เนาะครับ ขุดมาแล้วนะครับ ลงปลูกครับผม เป็นเขามาขวดดินเนาะครับ มาขวดดินถม โดยรอบขอบหลุมของเขาเนาะครับ นี่ครับผมเพื่อน หลังจากที่เฮาเนาะครับ ขวดดินลงรอบแรกแล้วเนาะครับผม เหยียบให้แน่นเด้อครับเพื่อน รอบโคนต้นของเขาสีบ่ได้ มีช่องว่างครับผม เหยียบให้แน่นครับ ถ้าหากรอบโคนต้นของเขานะครับ มีช่องว่างขึ้นมานี่ เฮ็ดให้ ต้นกล้วยของเขาเนี่ยเนาะครับ ฟื้นตัวได้ช้า แล้วก็ติดยากครับผมเพื่อนๆ มาครับเข้ามาขวดดิน อีกรอบนึงครับผม เพื่อที่จะให้ โคนต้นของเขานะครับ มีความมั่นคงครับผม นี่ครับ นี่นะครับเพื่อน หลังจากที่เฮา ขวดดินถมอีกรอบนึงแล้วเนาะครับ ก็เหยียบลงให้แน่นเด้อครับเพื่อน ยิ่งแน่นก็ยิ่งดีครับผม เพราะว่าถ้าหาก ลำต้นของเขาเนาะครับโยกได้ ก็สิติดยากครับผม ฟื้นตัวได้ช้าเนาะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหยียบให้แน่นครับผม หามีช่องว่างครับ นี่ครับ นะครับผม หนานี่ก็ยิ่งเป็น หนาฝน หาลังเทียก็อาจจะมีลม มีฝนมาเนาะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ต้อง ป้องกันไว้ก่อนครับผม ยิ่งแน่นยิ่งดีครับผม นี่เนาะครับเพื่อนๆมันเข้ามาปลูกต่อกันครับ เป็นเข้ามาขวดดินถม ลงก่อนจักน้อยเนาะครับผม นี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆบัดนี้เราก็ เหยียบลงเลยครับเพื่อนๆ เหยียบลง เพื่อให้หากของเขานะครับ ติดง่าย เหยียบลงให้แน่นครับผม เหยียบลงให้แน่นเหมือนเดิมครับ เหยียบลงให้แน่น เมื่อเราแน่ใจว่าแน่นแล้วเนาะครับ ขุดดิน ถมอีกรอบนึงครับผม เพื่อที่จะ เพิ่มความมั่นคงให้กับ คนคนกล้วยของเฮาเนาะครับ หนานี่ก็ยิ่งเป็นหนาฝนครับเพื่อนๆ หาลังเทียอาจจะมีลม มีฝนมาเนาะครับ เฮาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนครับผม เพื่อที่จะบ่ให้ ต้นกล้วยปลูกใหม่ของเฮาเนาะครับ โยก เฮ็ดให้เขาติดสาเนาะครับผม โยกปั๊บทันทีขึ้นมานี่ คือ ต้นกล้วยของเฮาเนาะครับ ก็สิติดสาครับผม เพราะฉะนั้นเนาะครับ หนานี่ยิ่งเป็น หน้าฝนอยู่แล้วนะครับ การปลูกกล้วยก็ต้อง มั่นคงครับผม อย่าให้หลวม อย่าให้โยกได้เนาะครับ นี่ครับผม ขอระวังของการปลูกกล้วยหน้าฝนเนาะครับ อย่าให้โค่นต่อย อย่าให้โค่นกล้วย ของเฮาเนาะครับ โยกได้ หลวมเนาะครับผม เหยียบกดดินให้แน่นครับผม ขอระวังของการปลูก ปลูกกล้วยหน้าฝนเนาะครับ จักน้อยก็มีลมมีฝน มีพายุเข้ามาเนาะครับผม เฮ็ดให้ โค่นกล้วยของเฮาเนาะครับ โยกหลวมได้เนาะครับผม นี่แหละครับ ขอระวังของการ ปลูกกล้วยหน้าฝนเนาะครับผม ขอระวังของการปลูกกล้วยหน้าฝนเนาะครับเพื่อน มีลมมีฝนมา เพราะฉะนั้น เฮาก็ต้องเตรียมการป้องกัน ไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะครับผม การที่เฮานำหน่อกล้วยเนาะครับ มาขยายพันธุ์ รอบแรกเนาะครับ ถมกบโคนด้านล่างเนาะครับผม เหยียบลงไปให้แน่นกดดินให้แน่นครับผมอย่าให้ ลำต้นของเขาเนาะครับ โยกได้ครับผม หลังจากนั้นเนาะครับ มากวดดินถมรอบโคนอีกที่หนึ่งเนาะครับผม เพื่อที่จะให้ หน่อกล้วยของเฮานั้น มีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นเนาะครับผมแล้วก็ เหยียบกดลงไปให้แน่น เหมือนกับรอบแรกครับผม แค่นี้เนาะครับเฮาก็สิสามารถป้องกัน ได้ในระดับหนึ่งครับผมในการปลูกกล้วย หน้าฝนเนาะครับผมเฮ็ดให้ ต้นกล้วยของเฮาบ่โยก แล้วก็สิเฮ็ดให้ ต้นกล้วยของเฮาเนาะครับ ติดง่ายฟื้นตัวได้เร็วครับผมเพื่อนนี่ครับ มื้อนี้เฮามาก็มาขยายพันธุ์ ต้นกล้วยหม่องนี้เนาะครับผม หลังจากที่เฮาเนาะครับเพื่อนๆ ปลูกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับบัดนี้เฮาก็สินำแกลบเนาะครับผมมาโรยโดยรอบขอบหลุมครับ เพื่อที่จะเฮ็ดให้ขอบดินโดยรอบโคนกล้วยของเฮานะครับมีความร่วนซุยครับผมมาครับ โรยแกลบรอบขอบหลุมกันเลยครับผมเพื่อนนี่แหละครับข้อดีของการโรยแกลบรอบขอบหลุมครับเพื่อนเฮ็ดให้ ดินของเฮาเนาะครับปรับสภาพมีความร่วนซุยครับผมมาครับโรยแกลบกันเลยครับ ครับผม เพื่อนๆหลังจากที่เฮาเนาะครับ โรยแกบเรียบร้อยแล้วเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับ แกบเนาะครับผม ข้อดีของเขาก็สิเฮ็ดให้พื้นดินเนาะครับผมมีความ ร่วนซุยครับผมนี่ครับ โรยแกบโดยรอบปากหลุมด้วยครับเพื่อนๆ ทุกหลุม นี่ครับผม โรยไว้ทุกหลุมแล้วครับผมนี่ครับ หลังจากที่เฮาปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปลูกเสร็จเรียบร้อย แล้วเนาะครับเฮาก็สิ โรยแกบครับผมนี่ครับ ทุกหลุมครับผม โรยแกบไว้เนาะครับ เพื่อปรับสภาพดินอีกชั้นหนึ่งครับผมเฮ็ดให้พื้นดิน โดยรอบเนาะครับ มีความร่วนซุยเนาะครับผมนี่ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เขามารับชมขอบคุณที่เขามา ให้กำลังใจนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณครับ